วันนี้เวลา 14:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณตึกรัฐสภาพระราชวังดุสิต ในโอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาโดยเสด็จด้วยทรงวางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรสยามฉบับถาวรเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2475 ให้แก่ปวงชนชาวไทยเพื่อเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตในการพระราชพิธีฉลองวันพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งชาติราชอาณาจักรไทยประจำปีพุทธศักราช 2555 เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนผ้าไตรและจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จออกประทับพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรณพระที่นั่งอนันตสมาคมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเป็นที่ประชุมรัฐสภาแล้วได้ทรงลงพระปรมาภิไธยในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพระราชทานเป็นกฎหมายสูงสุดเพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศจึงถือได้ว่าวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันที่ระลึกสำคัญของชาติและมีพระราชพิธีฉลองวันพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยณพระที่นั่งอนันตสมาคมทุกปีสืบมา